เดียวเท่านั้น
อีหยังน่ะยกขึ้นอีหยังน่ะ
24 24เลขความฝัน
24
แม่น
ฝันจังไดก็ว่าได้24น่ะเนาะ
ฝันว่าอั่นไปจับเบอร์กับผู้เฒ่า
นะ
แม่น
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เฒ่าหลายปานใดคำเฒ่าน่ะเฒ่าหัวงอกบ่
บ่หัวบ่งอกประมาณ50ประมาณ
มัน50 60
แม่น
เพิ่นพาไปจับหนึ่งก็
จับฉลาก
จับสลากน้องอันจับได้ตัวใด
น้องอันจับได้24ค่ะ
24
24
เอา24เด้อพี่น้องลองกันไปลุ้นเบิ่งความฝันน้อง
น้องอันอันค่ะ
ฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะครับ
ค่ะฝากกดติดตามเพจน้องอันอันแฟนเพจด้วยค่ะ
ตัวเลข
24
ตัวเดียว
แม่นตัวเดียวเลย ตัวเดียวพอนี่ค่ะ
สวัสดีครับ น้องอัน
น้องอัน
มื้อนี้เป็นจังไดก็นอนต่างถิ่น
เออนอนอยู่สุรินทร์เหรอเป็นอย่างไรนอนสุรินทร์
ฝัน
ฝันห่วยนอนต่างที่ละฝันโลดบ่
แม่น
เออฝันว่าจังได
ฝันว่าไปจับฉลากฝันว่าไปจับฉลาก
อืมจับอยู่ใส่ฉลากนี่
โอ้โหแต่มีคนมาขายให้
อืม
ฝันเห็นเป็นผู้เฒ่าพาไปก็จับ
แม่นเป็นผู้ชายเฒ่า
ผู้ชายผู้เฒ่า
เขาไปจับ มันเหลืออยู่สองเบอร์
อืม
เหลืออยู่สองเบอร์มันมีน่าจะมี23กับ24
อืม
แม่น
ผู้เฒ่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ในความฝันน่ะ
เป็น
ฝันเห็นน่ะ
แม่น
เพิ่นพาไปจังไดว่าจังไดกว่า
เพิ่นสินั่งอยู่นั่นล่ะเพิ่นนั่งอยู่หนูก็เลยเข้าไป เพิ่นก็ว่าจับฉลากบ่มันมีอยู่สองเบอร์แล้วมีของรางวัลแต่ก็จำไม่ได้ว่าของรางวัลเป็นอิหยังมันมีสองเบอร์ แต่หนูอะจับได้เบอร์ที่24
ในฉลากแผ่นนั้นมันมีอยู่สองเบอร์
มันเหลืออยู่สองเบอร์
มีเบอร์ใดแน่
มี23กับ24
มี23กับ24
แม่นหนูอะจับได้เบอร์ที่24มันอาจจะเป็นรางวัลใหญ่แต่หนูก็จำไม่ได้ว่ารางวัลอิหยัง
อันนี้น้องอันเลือกจับแค่เบอร์ใด
จับได้เบอร์ที่24
ได้เบอร์24
แม่น
ต้อง23 24เลยแหละเนาะ
อืม
เอา2 2 3 2 4ไปเลยไม่เลขสอบตัวนี้ซะละบ่นี่
จังแล้ว
งวดประจำวันที่1นี่
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชาย
นั่น
อืม
แล้วเพิ่นนั่นคิดกับหนูแค่2 บาท
ฮะ
2 บาทเพิ่นเก็บเงินแค่2 บาท
เก็บเงินละ2 บาท
2 2 4
ว่าใบละบาทบ่
2 2 4
น่าสิแม่นเพราะว่ามันเหลืออยู่สองอันเอาแค่2 บาทก็พอล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ก็เลยจ่ายแค่2 บาท
ผู้เฒ่าผู้ชายแมันบ่
แม่นผู้ชาย
ผู้เฒ่าตีน้ำเลยเฮา
ตีน้ำเก่า
น้ำเก่า
ผู้เฒ่าน้ำเก่า
น้ำเฒ่าน้ำเก่าคันไหนคันเอาสามตัว
อืม
เอาเก่าใส่ติ
เอาเก่าใส่ หรือว่าจะเป็น9 2 3หรือว่า 234
อืม
234ก็ได้เลย234นี่เลขเลี่ยงงามเลย เออ
บ่แม่น
หึ
เพิ่นว่า เอาแค่2 บาท ก็จะเป็น223
เออ
224
เออ
แม่น
มันสิตีหลายตัวแท้บัดทีนี้
สิ หลายตัวแท้
<coughs> อืม
เอาเด็ดๆเลยตัวใดคิดว่าเจ้าของ
หนูมัก 24
มักเลยเออ
ฮะ
ฮะ
24
มัก24ตัวเดียวเลย
บ่ซั้นก็224
224 24
แม่น
มันที่หามอยู่บ่เลขอะ
ที่ 22
ที่เบิ่นนี่บ่มันหามันเบิ่น6เด้
อืม
มันหัน696บ่
แม่น
9
ดีบ่ดี2 3
234ก็ได้
234ก็ได้นะ
เอาให้ FC เพิ่นไปตีเอาเองเนาะ
ให้ FC เตียวเอง
ตีอันเป็นถ้าเป็นน้ำผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าใส่ก็ได้
ครับ
923 924แบบนี้ก็ได้
ครับ แม่น
ถ้าตีตามความฝันก็224
224
223เอ้าขอปากกามาเขียนแหน่บัดทีนี้
ฮะเดี๋ยว
มีปากกาเขียนบ่
สิพิมพ์ลงนี่แหละเอาพิมพ์ลงข้างล่างนี่แหละ
ฮะ พิมพ์ใส่ได้เตี่ย
เออพิมพ์ลงข้างล่างนี่แหละที่ใส่ไว้ให้เอาพิมพ์ลงหมองนี่อ่ะ
เอา
ซ้ำนี่แหละเนาะเอาที่เด็ดเม็ดเดียวบอกพี่น้อง
จ้ะ 24 24แล้วก็224 223ก็ได้จ้ะ
อ่ะโอเค
อ่ะนี่ความฝันของน้องอันอัน
จ้ะ น้องอันอัน
คนมีเพจของเพิ่นอยู่ด้วยนี่
มีค่ะ
ว่าเพจนี่ยัง
น้องอนันต์แฟนเพจฝากไปติดตามด้วยนะคะ
น้องอันอันแฟนเพจนะคะ
ตัวเดียวฟันธงเน้นๆ
24ค่ะ24
24นะครับน้องอันอันนอนต่างถิ่นต่างหมองฝันว่าผู้เฒ่า พาไปจับฉลาก น้องอันจับได้
24ค่ะ
เนี่ย เอาอีก
24
24
24นะครับ
24
อ่ะ เอามาที่นี่นะ โอเค24ไผที่เอาเป็น3ตัวก็จับใส่เอา
อ่า
ที่เอา2ใส่หรือว่าจะเอา9ใส่เนาะ
อ่า
224 924แบบนี้ก็ได้เนาะ
โอเค
ครับผมโอเคครับเฮงๆปังๆครับ1 พฤศจิกายน 2568กับความฝันของน้องอันอันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
น้องอัน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม